สวัสดีครับพี่แป๊ะ
นายไปที่
สองคันนี่นะ
ครับ
ปีเนี่ย
แม่ กาวาปีนี้เดี๋ยวโอเคแน่
โอ้ ลงทุนไม่ใช่น้อยนะผู้ชม900,000นะนี่คือ maintenance บำรุงรักษาซ่อมใหญ่ด้วย
แม่ เปลี่ยนไอ้เขาเรียกไงสะพานมันเป็นสะพานแต่ก็เช็คเปลี่ยนไอ้พวกลูกปืนพวกสิ้น
อ๋อ ครับ
ปั๊มต่างๆอ่ะเช็คหมดเลย
ตอนนั้นเสี่ยแปดเอามาเท่าไหร่นะคันนี้
ตอนนั้นเอามา
ถึง5 ล้านไหม
ไม่ถึง4.2 ล้าน
นี่ 4.2 ล้านตอนนี้รวมค่าซ่อมค่าอะไรแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่อะไร
โอ้ยผมซ่อมทุกปีจ้ะซ่อมมา3
นี่
ปีแล้วอ่ะ
ครับ
นี่มัน แต่ตัวนี้มันหนักตอน เปลี่ยนเครื่องเนาะ
อืม
หอเครื่องไม่ใช่เปลี่ยนเครื่องหอเครื่อง
อ่าฮะโอเวอร์ฮอล
หอเครื่องก็ ตอนปีก่อนนี่หอเครื่อง แค่หอเครื่องก็300,000 กว่าแล้ว
เปลี่ยน
แต่ว่าเช็ครายปีปกติมันอยู่ที่ประมาณ
หอเครื่องนี่คือเปลี่ยนแหวนเปลี่ยนสูบหมดเลย
ใช่เปลี่ยนระบบ
เปลี่ยนฝาเปลี่ยนวาล์ว
ใช่ใช่ เหมือนเครื่องใหม่อ่ะ
อ่าฮะ แต่ว่าใช้โครงเดิม
ใช่เหมือนเลย อะไรข้างในใหม่
อ่าฮะ โอเวอร์ฮอล
เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ด้วย
อ๋อปีนี้ก็นิ่มกริบเลย
นี่ ตัว อากาศมันยังไม่นั่น ดูไปเรื่อยๆนะ
ตันเท่าไหร่พี่ปีนี้อ้อย
ไม่ถึง1,200อ่ะ เริ่มต้นนะ
เริ่มต้น
1,160 บาท
ครับ โอ้ย แม่ลูกนะผู้ชม10 ล้อลากลูกฮะ3 คันอีกคันหนึ่งฮะ12 ล้อลากลูกเหมือนกันเอาแปลงนี้สุดจัดเหมือนกันนะ รถกระเช้านี่ไม่ต้องใช้แล้วครับ มั่นใจในฝีมือ <laughs> ตอนรับนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS กับผมทินนพบัณฑิต แม่นี่ร้องอ้อยไปแล้วครับ เกือบเต็มกระบะส่วนตัวลูกฮะ ยังไม่ได้ใส่อ้อยเดี๋ยววางอ้อยไป ในทีมของเสี่ยแปดครับ บารมีทวีทรัพย์ นอกจากรถแมคโครแล้วก็จะมีธุรกิจอ้อยนี่นะฮะเขาเรียกว่าสายหวานครับ สอบถามเถ้าแก่แล้ว บอกว่าจุดคุ้มทุนอยู่ตรงไหน อยู่ที่กระบวนการในการเตรียมแปลงฮะ ใครคุมต้นทุนได้ถูกกว่าคนนั้นรอด แต่ว่าราคาอ้อยปีนี้ ตันหนึ่งก็ประมาณ 1,200ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ครับ ในปีที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นราคา เร้าใจครับ <laughs> คนก็เลยหันมาปลูกอ้อยเยอะ โอ้ อันยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้นี่ปรับตัวลำบากเหมือนกันนะครับกับแปลงอ้อยที่มันไม่ยาว แปลงนี้18 ไร่ เป็นอ้อยยอดนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยงาม ปลูกไม่ทันน้ำ ปลูกในช่วงของมีนา เริ่มวางใส่ลูกแล้วครับ เดี๋ยวเราจับตากันดู360หูตูบนะรุ่นนี้เนี่ย นี่ เดี๋ยวมาดูรถตัดอ้อยกับลำฮะ ดูดีเหมือนกันนะ รถเดี่ยวว่ากลับยากแล้วครับมาเจอรถพ่วงเข้าไปนี่ รอนานอยู่เด้อรอบหนึ่ง ค่าตัด220 บาทฮะต่อตัน ส่วนค่าบรรทุกครับ ไกลหน่อยก็ได้เยอะฮะ น่าจะได้ตันละ200อยู่ ทั้งระบบ420ตันละ 1,200 ก็ของเหลืออยู่ประมาณตันละ700กว่าบาทฮะ ผลผลิตต่อไร่ต่อตันก็ ตีคร่าวๆครับประมาณ10 ตันต่อไร่